ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນກ່ອນສາລະວັນເອີຍ.
ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີພາສາໄທ ສະບາຍດີພາສາລາວ
เจ้า พ้อกับข่อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ข่อยอยู่แถวเสือป่าเด้อพี่น้อง ข่อยสิออกมาซื้ออันสตาร์บัคให้เจ้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมีหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วข่อยสิไปซื้ออยู่สาขาเยาวราชนี่ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสเยาวราชน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำข่อยว่าข่อยสิซื้อเป็นบ่ ข่อยสิสั่งเป็นบ่เนาะพี่น้อง เป็นแฮงใจให้ข่อยแหน่เด้อ หนึ่งแถมหนึ่งสตาร์บัค แพงที่สุด ข่อยก็อยากกินคือกัน คันข่อยโชคดี ถือว่าข่อยคือสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำข่อยว่าข่อยสิได้กินบ่ แล้วข่อยสิสั่งเป็นบ่พี่น้อง มื้อนี้มันมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ กะสิเสียงดังๆ แหน่เด้อ แถวเยาวราชเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยย่างมาแถวเขตเสือป่าเมื่อกี้นี่ ไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวให้เบิ่งวิวทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ รถติดหลายมื้อนี้ และอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ที่ข่อยบ่ค่อยอยากถ่ายทางนอก ที่แบบออกมาทางแบบว่าหม่องขายของจั่งซี้ เพิ่นสิเปิดเพลง เพลงสิเป็นตาย้านกว่าเด็กน้อยที่อยู่ในช่องเด้อพี่น้อง เพราะว่าข่อยถืกมาแล้วคลิปก่อนหน้านี้ที่มีเสียงเพลงแทรกเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็เลยบ่ค่อยอยากถ่ายภาพวิวส่ำใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ร้านสตาร์บัค เบิ่งวิว เบิ่งวิว
พรุ่งนี้เอาอะไรอ่ะ กาแฟเหรอ
การขายสิ่งขายของอยู่เขตเยาวราช กะสิ บรรยากาศกะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ร้านสตาร์บัค ฮอดแล้วเด้อ ฮอดแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปข้างในนำกันเนาะพี่น้อง ว่าข่อยสิสั่งเป็นบ่ เข้ามาแล้วพี่น้อง ข่อยสิสั่งจากรูปที่ข่อยเอามานำเด้อพี่น้อง ในโทรศัพท์ ค่ะ วันนี้เป็นโปรที่หนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ จะมีคน ตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมติจะเอาสีเขียวทั้งสองแก้วนี่คือได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แก้วเล็กราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
แก้วเล็ก250ตัวนี้
ตัวนี้250หมายถึง
245 มันจะเป็นชาเขียวในตำนานค่ะ มันจะแอคเทียเอาเป็น
ค่ะ
coffee jelly หรือว่า green jelly คะ
มันคือยังไงคะตามรูปนี้คือราคายังไงคะถ้าเป็นตามรูปนี้เราไม่รู้นะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่มีเจลลี่นะ220ค่ะ
คู่หนึ่งเลยใช่ไหมคะแก้วหนึ่งแต่ว่าได้อีกแก้วหนึ่ง
ใช่แก้วหนึ่งที่เอาไปตัวไหนคะ
เอาเหมือนกันค่ะเท่าไหร่นะ200เท่าไหร่นะ
220ค่ะ
220ถ้าเป็น
อะไรคะ
ดำค่ะ ถ้าสั่งแบบนี้อีกสองแก้วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
440ค่ะ
440เอาอีกคู่หนึ่งค่ะ
เป็นสี่แก้วนะคะ
ค่ะ
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
หวานปกติไหมคะ
อีกแก้วหนึ่งไม่เน้นหวานเลยนะคะ ขอแยกแก้วที่แบบไม่เน้นหวานให้หน่อยนะคะ
เออลืม
ค่ะ
แต่ว่าด้วยนะคะ
ไม่ใส่หวานนิดเดียว
มีแก้วเดียวที่หวานนิดเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ แก้วนี้พี่น้อง แก้วนี้ ข่อยสั่งเอาสี่แก้ว 440ได้แล้ว นี่หนึ่งแถมหนึ่งวันนี้มีโปรพี่น้อง ชาเขียวเบิด
โซโล โซโลมันจะไม่ร่วมหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ใช่ ใช้ทองขึ้นไป
มื้อนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งคนลูกค้าก็เลยหลาย สาขาเยาวราชเด้อพี่น้อง
มีค่ะ
ทั้งเบิดชาเขียวสี่แก้ว 440 เด้อพี่น้อง ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ สี่แก้วได้แล้ว ขอบคุณมากนะคะ อเมริกาโน่
ได้แล้ว
ค่ะ
ได้แล้ว ทั้งหมดสี่แก้วเด้อพี่น้อง 440 สี่แก้ว 440 ไป เดี๋ยวเมือฮ้านแล้วพี่น้อง สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ฮ้านเพิ่น ได้มาเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ชาไข่มุก เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวๆย่างเด้อ เพราะว่ามันสิละลายพี่น้อง สตาร์บัคมันสิละลาย ข่อยสิฟ้าวย่างเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันอยู่บ้าน ได้มาแล้วพี่น้อง สี่แก้ว สี่จอก จอกละ 110 บาท เพราะว่ามัน 220 สองจอก 220 จอกละ 110 บาท สตาร์บัค แต่ว่าหนึ่งแถมหนึ่งเนาะพี่น้อง ข้อยเอาสี่จอก สี่แก้ว กะ 440 เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอยู่ฮ้านเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าข้อยได้มีโอกาสถ่ายกะ คันบ่มีโอกาสถ่ายกะสิขอตัดภาพไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณอีหลีที่มาเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้ผู้ข้าเด้อ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณสำหรับ 5,000 ซับ ตัวนี้อาจสิฉลอง 5,000 ซับก็ได้พี่น้อง สตาร์บัคนี่ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณอีหลีที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เข้ามาเป็นแฮงใจให้ผู้ข้าเด้อพี่น้อง เขตนี้อยู่คลองถมเนาะพี่น้องเนาะ รถก็สิหลายๆ ฮ้อนๆ แน่ เขตทางนอก ไปแล้วเด้อ ไปแล้วอีหลีบัดนี้ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว ผู้ข้าอาจสิบ่มีทักษะและสาระ แต่พี่น้องก็ยังให้ความเมตตาความเอ็นดู ก็ขอบคุณอีหลี ไปแล้วเจ้า บายบาย พี่น้อง ราคา โอ้ย ตกใจ สุดๆ เลย กินแล้วก็บินได้บัดนี้ กินแล้วก็แล่น กินแล้วก็เหาะได้ เหาะเมือประเทศลาวบัดนี้ หนึ่งแถมหนึ่ง นางเอกช่องมานี่ดู นางเอกช่อง นางเอกช่องมานี่ดู แซ่บบ่ มาถามความรู้สึกแหน่ แซ่บบ่
สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ
ใส่แล้วเบิดแล้วบ่
เบิดล่ะ เหลือแต่
ป้า เอาบ่วงไปตักวิปครีมพี่น้อง เหลือแต่บ่เอาข้าวเหนียวไปต้วย <laughs> นางเอกช่องมื้อวานนี่ปั๊มกัน
แซ่บ
งัดทั้งงัดเนาะมื้อวานนี่
แซ่บ
บอกเพิ่นแหน่ว่าฉลองครบ 5,000 ซับ ขอบคุณเพิ่นแหน่ ขอบคุณคนเบิ่งแหน่ ฉลอง 5,000 ซับ
ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะ ฉลองที่พี่สุเพิ่นมียอด
ครบ 5,000
ครบ 5,000 ซับเนาะ
แม่น
จ้า แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพิ่น ให้กำลังใจเพิ่นเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ ห่วย คือหวัดดีค่ะวันนี้
เดี๋ยวสิเปิดช่องให้นางเอกอยู่
โอ้บ่มีคนเบิ่งตรงนี้
เนาะ นี่
นางเอกรุ่นนี้บ่มีคน
นี่นางเอกช่องข่อย นางเอกช่องข่อยนี่ เดี๋ยวสิเปิดช่องให้เพิ่น เพิ่นเป็นคนสกล กินอันนั้นบ่
สกลบ่กินหมาเด้อค่ะ
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณอีหลี ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจให้ข่อยเด้อพี่น้อง เป็นจังใดก็ติดตามข่อยต่อไป ข่อยบ่มีสาระอีหยังดอก แต่ว่าก็ขอบคุณที่ให้ความเมตตาข่อยเด้อ ไปแล้ว ขอบคุณอีหลี ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า ข่อยตกใจราคา
มาเบิ่งดู มันแม่นความไอ้ตาบ่อีหลี
บ่ <laughs> บ่ให้เบิ่ง
พี่ดำบอกข่อยบ่แฮงล่ะ
นี่
185 บาท
มันหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง บ่ต้องคิดอีหยังหลาย
บ่ต้องเนาะ คิด บ่ต้องคิดหยังมากมาย
บ่ต้องคิดหยังมากมาย
ยืมทรัพย์พี่จามาว่า บ่ต้องอีหยังมากมายเด้อครับ เออ บ่ต้องอีหยังมากมายเรื่องราคานะพี่จา